สวัสดีครับ อันนี้คือหน้ากิจกรรมนะครับ ผมแลก skin เช่า Ultimate ได้ เจ็ด วันนะครับ แลกสูงสุดได้ ห้า ครั้งรวมกันเป็น สามสิบห้า วันนะครับ แล้วมี skin อะไรย่าง มีอันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้ด้วย แล้วก็ skin เอลสุสุดหล่อเท่นะครับผม
Towers are connected. The fog shall fade.
แล้ววันนี้เราก็จะมากด rank เอลสูกันนะครับ ไปดูกันดีกว่า ก่อนจะไปดูก็กดไลค์กด sub ไปก่อนนะครับผม โอเค เราก็จะเดินไปที่พุ่มนะครับ เพื่อไปยิงทักทายฝั่งตรงข้ามนะครับ นั่นก็คืออีรินนะครับ แต่มันทักทายกูมาก่อนครับ เลยต้องเปิดคืนเข้าไป แต่ว่าส่วนไม่โดนเลยต้องถอยออกมาครับ วิ่งแล้วครับ วิ่งก่อนครับ เอ้ยมันก็ยิงจังเลยเนาะเอาคืนไปดิ นี่ไงโดนกูไปเด้ โดนกูไปเด้เก็บเลือดก่อนดีกว่า เอาอีกเม็ดไหมอ่ะ
We fight against our unspoken fear
เอาอีกเม็ดนึง ไม่ โดนกูไปอีกเม็ดดิเฮ้ยเป็นไงอะแม่นบ้าน้องอืมเคลียร์
every single day.
creep ก่อนครับ เดี๋ยวไม่มีเลเวลเล่นกับมันนะครับ ต้องการเจาะเกาะนะครับ skill หนึ่งเจาะเกาะนะครับทุกคนห้า stack ถือว่าแรงมากเลยครับ ต้องเร่งให้ครบห้า stack นะครับ บอกเลยว่าแรงแน่นอนนะผมอ่าดักก่อนอ่าอีลินมาแล้ว เฮ้ย โอ้โหนึกว่าจะเดินมาใกล้กว่านี้ก็จะ shotgun ใส่หน้าซะแล้วนะครับ แม่งเอ้ยอันนี้มันรู้ดีขอเข้าไปก่อนยิงหนึ่งนัด แล้วก็ออกมานะครับ เดี๋ยวมันจะ skill หนึ่งใส่เราแล้วเราจะเจ็บ เพราะเราโดนมาแล้วไงล่ะ ฮ่าฮ่านี่ไงโดนแล้วแต่ไม่เป็นไรครับ ถือว่าถักถาครับ ยิงสวนเข้าไปครับ ยิงสุ่มไปก่อนครับ ป่าเราเปิดมังกรเราก็ต้องไปตีนะครับ เป็น carry ที่ดีต้องตีช่วยป่านะครับผม โอเค ตีไปนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ได้มาชาลอตเป็นคนสังหารแล้วเราก็ไปเคลียร์ creep เหมือนเดิม เหมือนว่าข้างล่างจะมีการบวกกันเกิดขึ้น งั้นเราไปซูมลาดดีกว่าอย่างนี้ มันต้องได้สเกลแล้วล่ะ เอาเฮ้ยนาคอสโอ้โหไปนู่นแล้ว ซิกแซกโคตรเร็ว โอ้โห อืม ไม่มีอะไร แม่งไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย กูมาลงมาไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย กลับไปรับ creep ดีกว่า แต่เราเลี้ยวอาจจะมาดักกับเราอ้าวแม่งมาเอา creep กูเฉย ซูมไป ไม่โดน เองนัดปะ งั้นนะ เอาวะโผล่ปะ นี่ไงโดนวีล่าไปก่อนเลยละกัน เองนะวีล่าเอาอีกนะมาวีล่าไม่ถึงไม่เป็นไรเคลียร์ creep ดีกว่า เปาะเปาะเปาะ แม่งเอ้ยอยากจะฆ่ามันจริงๆเลยอีลินเนี่ยขอซูมก่อนแล้วกัน โอ้โห ซูมไม่โดนนะครับ
One day we will
โอ้ยสองตัวสองตัว ใจเย็นใจเย็นสองตัวเลย
things we have never seen.
นี่ไงเอาไปเลยนี่โผล่มา จะวัดเหรอครับ ไม่ได้หรอกนะ อ่าแล้วมีชาลอตแล้วก็มีแพนด้าอยู่ด้วยกันแบบนี้ครับอีลินไม่รอดแน่นอน แต่ว่าแพนด้าลงไปแล้วเลย ชาลอต เจ้าหรือ เอาไปก่อนหนึ่งนัดเอาไปก่อนหนึ่งนัด เฮ้ยชาลอตเข้าเลยปะล่ะเข้าเลยปะล่ะนี่ไงยิงยิงมันเปิดอันติถอยออกมาก่อน แม่งแรงอ่ะ อืม ไม่โดนไม่เป็นไร โอ้ยังไม่กลับบ้านละจ๊ะ งั้นเอาเลยละกันละโอ้โหใจเย็นๆพี่ชายกดแข็ง flicker เข้าไปแล้วยัดหัวแล้ว creep อย่าพึ่ง creep อย่าพึ่งแม่งไงจะเท่อยู่แล้วน้อง เอาละเรนกลางมีอะไรหรือเปล่าฮาร์โซเอาวีระก่อนเลยแล้วกันนี่ไงโหเจ็บจัดบอกเลยว่ากลับบ้านซูมอีกนัดนึงแต่ว่าก็ไม่ไม่ทันแล้วมันไปละเอาเวเลส อ้าวนะครับวีระบุรุษนะสุดท้ายนะครับยิงล้าได้ไปหนึ่งตัวครับผม เฮ้ยนะคอตีป้อมโอ้โห โอ้ผมไม่อยู่แป๊บเดียวนะคอแล้วป้อมไม่แตกเลยเนี่ยนี่ไงไปดีหนึ่งนัด แม่งเอ้ยนะคอ ขออนุญาตวางแท็บแบบเปิดแมปไว้ก่อนละกันแล้วก็มานั่งซูมตรงนี้ยิงเข้าไปโอ้โหไม่โดนเอาอีกนัดนึง เพื่อนดักเพื่อนงัดงัดโป้งเข้าไปเต็มหน้าเลยครับตายเรียบร้อยเลย และนัดนี้ยิงช่อง <laughs> ช่องแคบเข้าไปแล้วอีกนัดหนึ่งขอยิงมึงก่อนเลยละกันเรียบร้อยเลยเพื่อจัดการสุดยอดจริงๆ เออ มาครับนั่งซูมต่อนะครับเอลสูเป็นตัวซูมนี่ยิงเข้าไปดิโอ้โหแล้วงัดอย่างนานโอ้โหแล้วจะตายหรือเปล่าเรียบร้อยเลยบอกเลยว่าถ้าไม่มีกระสุนของผมเพื่อนไม่ได้คิวนาคอสนะครับอืมเอาแล้วเราก็ลามลามลาม ใจเย็นเพื่อนอย่าเพิ่งไปลามตรงนั้น แม่ลามติดคือเขาก็ยังลามนะครับนี่คนคนนี้ แล้ววีล่าตรงนั้นขอซะป้องเข้าไปโอ้โหเจ็บหนักนะครับบอกเลยว่าต้องกลับบ้าน ลัมเบอร์เดินเข้ามาขอตีธรรมดาแล้วกันตัวนี้ยิงไม่น่าเข้าอ่ะตี แน่เข้ามาดิน้องเข้ามาตีนี่เนี่ยโดนโดนกูโดนกูละละตีอีกทีนึง อ๋อยังไงครับเจ็บนะครับไม่กลับบ้านตายนะครับนี่ครับยิงเข้าไปครับอืมจะทำอะไรครับจะยกหรอยิงไปก่อนเลยแล้วแบบนี้วีล่าเฮ้ยผ่านซอกตูดไป และป้อมนี้ก็เป็นของเรานะครับเพราะว่าไม่มีใครมากันแล้ว มาครับผมเพื่อนก็เคลียร์ creep ผมก็นั่งซูมอย่างเงี้ยแหละใครโผล่มาก็ยิงโอ้โหยิงไม่โดนใครโผล่มาก็ยิงไม่โดนอีกแล้ว <laughs> กูเลยอยากชอบตัวเองอะครับผม ยิงอีกแล้วโหเขาเรียกว่าดักอนาคตดักไปหน่อยครับยิงอีกนัดนึงอันนี้ยิงธรรมดาแล้วเหมือนเพื่อนเราจะแหลมไปหน่อยนะครับโดนเก็บไปเลยแล้วแบบนี้นาคอสโอ้โหกระโดดออกมาได้ก่อนแล้วก็เก็บเวเลสไปโอ้โหแล้วโอ้โหมึงจะจะฟิกไปอีกแล้วเนี่ยเกิดฟิกเกอร์ตีเลยเหรอนี่ยิงไปข้างหลังไม่โดนอีกแล้วไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเฮ้ยวิล่าโอ้โหอันนี้อันนี้เขามุ่งมั่นนะครับมุ่งมั่นจะเอาผมไม่ได้เลยแต่เขาแบบหัวใจไม่โดนไงหัวใจมันล็อกผิดที่แล้วยิงไปอีกลัมเบอร์แม่งเอ้ยยิงไปโดนอีกแล้วเว้ย ยังไงครับยิงธรรมดาแล้วก่อนแล้วแบบนี้กระโดดออกมาก่อนเดี๋ยวนาคอนเข้ามาเอากูแล้วเลือดน้อยกันหมดเลยถอยกันดีกว่านะครับเพื่อนๆ มีนัดหนึ่งอ่ะใครจะเข้ามาเปล่า นี่เอาไปดีโอ้โหว้าดีกว่า อ้าวบวกกันแล้วละครับแบบแบบนี้ขอยิงไปก่อนเลยแล้วใครก็ไม่รู้โดนไปหนึ่งนัดน่าจะเป็นนาคอสนะ ยิงแทงนี่ไหมโอ้โหจะเล็ง carry แต่ยิงไม่โดนอีกแล้วแล้วดาบแดงมาก็ขอดูอานุภาพดาบแดงหน่อยอืม มีดาบแดงนะครับแต่ยิงไม่โดนก็ไรประโยชน์นะครับผมยิงธรรมดาดีกว่างานนี้ยิงเข้าไป แล้วซูมมาระยะนี้โดนด้วยครับผมบอกเลยว่าเจ็บจัดจัดแน่นอนว่าเจ็บแน่นอนนะครับ มาตั้งแถบไว้ก่อนแล้วโซมาแบบนี้ต่อใครโผล่มาโดนผมยิงหมดนี่โดนไปดีบอกเลยว่าแรงหูยต้องกลับบ้านกันเลย ทีเดียวเชียวนะครับผม นะครับได้ป้อมบาแรกตรงกลางมาเรียบร้อยแล้ว ขอยิงตัวข้างล่างหน่อยโอ้ยไอตัวนั้นมันก็เอวพิ้วเหลือเกินนะครับไอแมลงหวีแมงวันเนี่ย ได้ป้อมล่างหรือเปล่าโอเคดาร์กตายแล้วนึกว่าเฮ้ยเพื่อนเราจะจบแล้วจะจบแล้วเหรอแป๊บนึงขอซูมก่อน นี่โอ้โหแม่งเอ้ยไปโดนอีกแล้วว่ะเฮ้ยเพื่อนจบไม่ได้เพื่อน มันจบไม่ได้คีบไม่เข้าเพื่อนคีบไม่เข้าจบไม่ได้เอามาก่อน เอามาก่อนเอามาก่อนคีบมันจบไม่ได้คีบมันไม่เข้าว่ะ ยิงแล้วแบบนี้ซูมเข้ามารอครับ นี่ครับเรียบร้อยเลยแต่ว่าไม่ได้คิวแต่เพื่อนก็ได้อยู่ก็ได้อยู่เลยมั้งได้อยู่เลยถอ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 ยครับถอยถอยถอยครับกลับบ้านครับ
I return to the sky.
เออเดี๋ยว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 วีล่าแปลกๆกันเนี่ย เฮ้ยแปลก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 ๆแล้วซูมมาแบบนี้เหมือนจะมีเหตุการณ์บวกกันหรือเปล่าซูมอีกรอบนึงโป้งไปที่วีล่าแต่ไม่โดนนะครับ แล้วก็ซูมมาอีกรอบนึงนี่ครับยิงนาคอสไม่โดน <laughs> ฮ่าฮ่าเป็นยังไงตีธรรมดาตีธรรมดาแล้วก็โดนแบบนี้นาคอสเจ้าผมหรือเปล่า แล้วกูจะโดดเข้าไปทำไม แม่งเอ้ยแค้นเหลือเกิน ซูมก่อน ยิงยิงซูมมันไปเทนะครับผมเผื่อมีใครโผล่มานะครับไม่มีใครโผล่มาแล้วก็ยิงเลยนะครับ อ้าวเฮ้ยมึงจะเอากูเลยกระโดดออกมาก่อนนะครับ ยิงเข้าไปครับไม่โดนอีกแล้วมันก็โดนหลบครับมันก็โดนหลบเห็นเปล่ายิงแบบนั้นหนึ่งโอ้โหอันนี้โดน carry อยู่นะเห็นอยู่นะเห็นอยู่นะคือเมื่อกี้ก็ไม่ได้เบ้านะครับผม แล้วซูมไปที่วีระปังโอ้โหแล้วโดนใครวะน้า โอ้โหใครมาโป๊กวะเนี่ยนี่โอ้โหแม่งเอ้ยจะลาสักหน่อยเวลาครับเพื่อนเราเก็บหมดเลยแบบนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ ง่ายเหลือเกินครับเล่นเอลสูนะครับแค่ยืนซูมนะครับก็ชนะเรียบร้อยนะครับถ้าเพื่อนเราแบกนะครับ เอาแล้วซูมมาแบบนี้ครับยิงไปที่นาคอสโป้งเข้าไปครับ เรียบร้อยตายครับผมไม่รอดครับแบบนี้จบบ้านดีกว่าครับไม่อยู่แล้วครับโอ้โหแม่งจะโปครั้งสุดท้ายได้นะมึงนี่ จบเว้ย บุยบุย